ข่าวดีเชื่อมสองตระกูลทายาทห้างดัง จูงมือหมั้นหมายหวานฉ่ำวันนี้ ความยินดีของครอบครัวภิรมย์ภักดีเมื่อต่อยณัยณพ ภิรมย์ภักดี ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ควงเจ้าสาวนิกส์ สุฐิตา โชติจุฬางกูร เข้าพิธีหมั้นเรียบร้อยที่ปาร์คนายเลิศ ทายาทห้างแพลทินัม หลังจากคุกเข่าขอแต่งงานกันไปกลางเซ็นทรัลพาร์ค โดยบรรยากาศพิธีหมั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความรัก ที่ได้ศักดิ์ชัยกายมาร่วมรังสรรค์ดอกไม้และบรรยากาศ ขณะที่เชฟตามชุดารี แห่งบ้านเทพาก็มีส่วนร่วมในเรื่องอาหาร ครอบครัวภิรมย์ภักดีก็มาร่วมงานอย่างพร้อมหน้า ทั้งหม่อมหลวงปิยภัทรคุณแม่ ตุ้ยนันทยา เต้ภูริศ บิ๋งนันทมาลี จ๊ะวรวุฒิ และตองนิสามณี รวมทั้งเล็กนภาพร โพธิรัตนางกูล รวมทั้งมาย และภัสรัญ จิรเวชสุนทรกุล และมีพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมพิธีด้วย ต่อยณัยณพเป็นลูกชายคนเล็กของคุณหญิงต้นหม่อมหลวงปิยภัทรและจุตินันท์ภิรมย์ภักดี เป็นน้องชายคนสุดท้องของตันจิตภัทรกฤษดากร และตุ้ยนันทยาภิรมย์ภักดี จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สต์ The Royal Military Academy Sandhurst College ประเทศอังกฤษ ปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์จาก University of San Francisco สหรัฐอเมริกา ก่อนเข้ารับตำแหน่ง วี พี Head of Corporate Support Group บุญรอดบริวเวอรี่ และมีสถาบันสอนกอล์ฟที่ทันสมัยใจกลางกรุงเทพอย่าง Golf Point Center ด้านสุฐิตาโชติจุฬางกูร ลูกสาวคนสุดท้องของสุรชัยปัญจพร โชติจุฬางกูร จบปริญญาโท บริหารธุรกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬา เป็นผู้ขับเคลื่อนโปรเจกต์การปรับภาพลักษณ์ใหม่ของ The Platinum Fashion Mall ทั้งยังดูแล The Market Bangkok โครงการใหญ่ด้านราชประสงค์ ตลอดจนอาคารสำนักงานให้เช่าต่างๆ